นะครับ สาวน้อยวัยสิบหกเท่านั้นเองครับจากบุรีรัมย์ครับดังสุดฟ้าเจ้าสัวน้อยมวย
ประเภทเดินหน้าชวนทะเลาะเหมือนกับดังก้องฟ้าเลยครับ ดูแล้ว โอ้โหจะเจอครับดูซึงเมย ดังก้องฟ้าโอ้โหเจอหมัดขวาซึงเมยเต็มๆ
ก็เหมือนเสมือนพี่สาวคนหนึ่งเลยครับ ถอดแบบมาเลย
โอ้โหสวยครับหมัดขวาหมัดนี้ วงในโอ้โหแทงแรงครับ ดังสุดฟ้า
โคโลนแบบนี้ก็อาจจะพันกันได้ครับธรรมชาติครับ
ประกบในตีโอ้โหตีหนักตีแรงจริงๆครับดังสุดฟ้า
<laughs> เจตนาไม่ได้นะโอ้ยจิ้มขวา
โอ้โหแลกอาวุธกันทีต่อทีจริงๆครับ
โอ้ยกองเชียร์ก็สุดๆจริงๆครับ
คนหนึ่งมีหมัดอีกคนมีแข้งครับดีกว่ากระดูกดีกว่าเลยครับโอ้โหเจอหมัดซ้ายดังสุดฟ้า
ต้องเดินครับดังสุดฟ้าไม่เดินไม่ได้ครับอย่างน้อยที่สุดเดินก็ต่อยลำตัวต่อย
แต่ทีมงานก็บอกให้เดินเลยนะครับดังสุดฟ้าครับ ไม่ต้องรอ วงในโอ้โหดูครับเข่าซ้ายสองเมตร แม่ต้องบอกว่ามาเข้าทางปืนเลยครับ โอ้โหเจอหมัดขวาดังสุดฟ้าโดนคืนเหมือนกันครับ ยืนมองรออย่างเดียว นี่ครับโอ้โหเข้าไปเจอแข้งซ้ายอีกแล้วไปชมภาพช้าครับ อื้อหือเข่า นี่ครับแลกกันทีต่อทีเลยครับ
โอ้ยผ่า
ใช้ได้เลยครับ ดูลูกนี้ครับแทงแล้วก็สะบัดออก เด้งตีเต็มๆเลยครับ ตบซ้ายครับเข้าหน้า ดูครับ
อ่ะดูภาพช้านะครับ จังหวะเสียบกันครับ
นี่ครับวงในก็ดูแข็งแรงกว่าแล้วครับดังสุดฟ้า นี่เจอหมัดขวาของซึงเมยไปนะครับ
โอ้โหช็อตนี้ครับเตะยัดใช้เขาชายโครงเลยนะครับ บวกโอ้โหถึงก่อนครับ
ใช้ได้เลยครับ ดูลูกนี้ครับแทงแล้วก็สะบัดออก เด้งตีเต็มๆเลยครับ ตบซ้ายครับเข้าหน้า ดูครับ
อ่ะดูภาพช้านะครับ จังหวะเสียบกันครับ
นี่ครับวงในก็ดูแข็งแรงกว่าแล้วครับดังสุดฟ้า นี่เจอหมัดขวาของซึ่งเมยไปนะครับ
โอ้โหช็อตนี้ครับเตะยัดใช้เขาชายโครงเลยนะครับ บวกโอ้โหถึงก่อนครับ
กรรมการทั้ง สาม ท่าน ให้คะแนนฝ่ายชนะ ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด And your winner by unanimous decision, Red Corner!
บทสรุปครับ ดังสุดฟ้าเจ้าสัวน้อยมวยไทยครับ เอาชนะคะแนนซึ่งเมยจากกัมพูชาไปได้